สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ เอ่อเมื่อไม่นานนี้ผมได้ไปซ่อมพัดลม ทั้งเพพัดลมเพดานนะฮะ พัดลมตั้งพื้น ประตูเหล็กบ้านประตูล้อเลื่อนแล้วแต่บานพับบูททุกอย่างนะไปได้ความรู้มาที่ที่เรามองข้ามกันไป ก็คือเรื่องน้ำมันหล่อลื่น นะฮะ น้ำมันหล่อลื่น Sonax เป็นน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้ได้นะเป็นสเปรย์ครับ ฉีด มีท่อ สำหรับต่อไปฉีดพวกบูทพวกอะไรที่มันลึกนะฮะ และอีกตัวนึงก็คือ อ่า เป็นสเปรย์ เอ่อเป็น เป็นสเปรย์ของจาระบีเหลวซึ่งออกมาใหม่ นะฮะผมจะใช้คู่กันอย่างเงี้ย ไปซ่อมพวกพัดลมเพดานนะฮะ ที่มีปัญหา ที่ไม่ได้มีการหล่อลื่น แล้วก็นานๆเข้าก็จะตายหมุน ไม่ได้ก็เกิด นานๆก็เกิดความร้อนเกิดเป็นไฟ ลุกไหม้เป็นสาเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะฮะทั้ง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 พัดลมทั้งพื้นพัดลมเพดาน นะฉะนั้นพวกเนี้ยมีความสำคัญมากฮะ เราจะต้องตรวจดูบูช ตรวจดูลูกปืนพัดลม นะฮะ ปั๊มน้ำอ่าเพราะปั๊มน้ำเรามัน เปิดแล้วเสียงเสียงเดินแล้วหยุดไปเพราะอะไรมอเตอร์ บูชตายหรือเปล่าหรืออะไรต้องต้องมันตรวจอยู่ตลอดแหละครับ นะแล้วก็ ถ้าเผื่อมันไม่หมั่นตรวจมันจะมันจะตายนะอย่างพัดลมเพดานเงี้ย พัดลมตั้งพื้นเนี่ยอันตรายครับถ้าเผื่ออยู่เฉยๆมันไม่มีการหมุนเลยแต่ว่า ไฟเราออนไปแล้ว ก็จะเกิดความร้อนและลุกไหม้ได้ นะฮะนั้นเราต้องหมั่นตรวจนะแล้วประโยชน์ของเขาอันเนี้ยสำคัญ ลูกบิด ที่เราใช้กันเนี่ยฮะก็ต้องหมั่นฉีดมันอะไรบานพับที่ที่เสียงดังเราก็ฉีดก็หาย ประตูเหล็กประตูเลื่อนนะเราก็ต้อง เช็คบูท ลูกล้อใส่จาระบีแล้วก็จะปลอดภัยฮะ มันก็ดูแลทั้งเรื่องอุบัติเหตุไฟไฟลัดเอ่อไฟฟ้าลัดวงจรพวกพัดลม พวกกลอนประตูหน้าต่าง บูท เครื่องมอเตอร์ทุกอย่างนะฮะ เนี่ยผมผม ผมแนะนำลูกค้าที่รู้จักกันนะฮะ ในกลุ่มพวกเราเนี่ย ที่ติดต่อให้เราไปซ่อมเนี่ย บอกมันตรวจครับ นะฮะ มันตรวจให้ดีแล้วก็ อย่าละเลยบางคนตั้งหลายปีไม่เคยตรวจอะไรเลยทิ้งไว้ เวลาไปเปิดปั๊บพัดลมไหม้เลยครับมันตายฮะตายมันก็เกิดความร้อน มันสั่นแต่เกิดความร้อนไม่ไม่หมุน นะฮะเพราะเราไม่ได้ดูแลเขาเลย อันนี้อันตรายมากครับ นะผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์และพวกนี้เราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไป นะจาระบีเหลวโซเน็ก นะแล้วก็น้ำมันหล่อลื่น ไม่ไม่มีอะไรเลยก็ใช้น้ำมันจักรก็ยังดีนะฮะผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ใกล้ตัวเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับผม